อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์บทแรกของชั้น2ซะนะวีเนาะ ก็คือเริ่มด้วยบทแรก ซูเราะห์แรกก็คือซูเราะห์อัตเตาบะห์ อ๋อ ก็ชอบอ่านมากซูเราะห์นี้เพราะว่า มันมีผลบุญที่เยอะมาก เพราะว่าอ่าน1ครั้งต่อสัปดาห์ก็เท่ากับการล้างบาปก่อนหน้าของที่เราทำ1สัปดาห์ เพราะว่ามันเป็นซูเราะห์ที่มหัศจรรย์มากเนาะ ต่อไป ซูเราะห์นี้เขาได้ยก ซูเราะห์นี้นะ เขาได้ยก2ซูเราะห์ สุดท้ายเลย เพราะว่าซูเราะห์อัตเตาบะห์มีทั้งหมด129เนาะ เขาก็เลยยกมา2อายะห์สุดท้าย เรามาดูว่าเพราะอะไรเขาถึงยก2อายะห์สุดท้ายขึ้นมาในบทแรกและเกี่ยวกับเรื่องอะไร นะ โอเค ขออ่านก่อนนะคะว่ายังไง บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ละกอดจาอะกุมรอซูลุมมินอันฟุซิกุมอะซีซุนอะลัยฮิมาอะนิตตุมอะรีซุนอะลัยกุมบิลมุอ์มินีนะรออูฟุรเราะฮีม ฟะอินตะวัลลอฟะกุลฮัสบิยัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮู อะลัยฮิตะวักกัลตุวะฮุวะร็อบบุลอารชิลอะซีม ศอดะกัลลอฮุลอะซีม เสร็จทีนี้เรามาดู ความหมายที่เขาแบ่งออกมาเป็นปลีกย่อย ว่าคืออะไรเนาะ เขาได้บอกว่า จากนี้นะ จากนี้ถึงนี้ แล้วก็ได้จาอะกุมรอซูลุมมินอันฟุซิกุม เขาบอกว่า sesungguhnya แท้ที่จริงแล้วเนี่ย telah datang kepada kamu seorang rasul daripada kalangan kamu sendiri, iaitu Muhammad. ก็ประมาณ แท้ที่จริงแล้ว อัลลอฮ์ได้ส่งใครมาส่งนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาแก่ เรา ก็คืออุมัต ของ อุมัตสุดท้ายแล้วของเรา ต่อไป อายะนี้อาซีซุนอะลัยฮิมาอานิตตุม แปลว่าอะไร terasa berat olehnya penderitaan yang kamu alami. เขาได้บอกว่า ทำให้ ลำบากใจ เพราะอะไรทำไมถึงทำให้ลำบากใจ เดี๋ยวเรามาดูว่าทำให้ลำบากใจแก่หมู่ผู้คนเหล่านั้น ผู้คนเหล่านี้คือใครก็คือชาวกาเฟร ชาวกาเฟรเนี่ยพอได้ยินว่านบีมูฮัมมัดอัลลอฮ์ได้ประทานให้นบีมูฮัมมัดเป็นรอซูล พวกเขาเริ่มลำบากใจก็รู้สึกกลัวอะไรอย่างนี้ ต่อไป ฮาริซุนอะลัยกุม ฮาริซุนอะลัยกุมนี่คือ dia sangat menginginkan keimanan dan keselamatan bagimu นะ ก็คือทำให้แต่สำหรับอีกเหล่าแต่กลับกันจะรู้สึกปลอดภัยสำหรับผู้ศรัทธาแต่กลับกันนะ พอเวลาอัลลอฮ์ได้ประทานให้นบีของเราเป็นรอซูลเนี่ย ผู้ศรัทธาจะรู้สึกปลอดภัยเนี่ย keselamatan และจะรู้สึกว่าอยากทำอามาน อยากเชื่อฟังนบีอะไรอย่างงี้ต่อไปต่อนะ บิลมุมินีนะรออูฟุรเราะฮีม เขาบอกว่า sangat belas lagi penyayang kepada orang yang beriman นะ ใช่ เหมือนกับเมื่อกี้เลยค่ะว่าสำหรับผู้ศรัทธาเนี่ยจะรู้สึกรักและห่วงใยนบีมุฮัมมัดเนาะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โอเคฟะอินตะวัลลานิดเดียวสั้น อันนี้หมายถึงว่า kemudian jika mereka berpaling engkar อันนี้คือขายเองกานี่ก็คือไม่เชื่อฟังต่อนบีก็คือและทันใดนั้นพวกเขาก็ไม่ เชื่อฟังนบี อันนี้ก็น่าจะเป็นเหล่ากาเฟรนั่นแหละที่ไม่ค่อยเชื่อฟังนบี ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยไม่ฟังเลย นบีสั่งให้ละหมาดก็ไม่ละหมาดเนาะ ฟะกุลฮัสบีอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮู Maka katakanlah, cukuplah bagiku Allah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. อันนี้เป็นคำนบีได้กล่าวไว้ นบีได้กล่าว ฉันมีอัลลอฮ์ผู้เดียว ไม่ใช่ผู้ หนึ่งเดียว ก็เพียงพอแล้ว สำหรับฉัน เพราะว่าอัลลอฮ์คือผู้สร้าง และผู้ให้ทุกอย่าง เนาะ ต่อไป อะลัยฮิตะวักกัลตุ kepadanya aku bersembah diri Aku bersembah diri. แปลว่า แด่พระองค์ เท่านั้น ที่ ฉันขอมอบหมาย โอเค ต่อไป มาที่ท่อนสุดท้าย วะฮุวะร็อบบุลอารชิลอาซีม นะคะ และพระองค์คือเจ้าของบัลลังก์อันยิ่งใหญ่ โอเค มันจำเป็นต้องสรุปว่าสองอายะนี้เขาได้กล่าวอะไร ใช่ไหม เรามาดูนะว่าเราจะสรุปว่าสองอายะนี้ เขาจะกล่าวอะไร ก็คืออายะแรกเขาได้กล่าวว่า แท้จริงมีรอซูลคนหนึ่งจากพวกท่านเอง ได้มาหาพวกท่านแล้ว เป็นที่ลำบากใจแก่เขา ในสิ่งที่พวกท่าน ได้รับความทุกข์ยาก เป็นผู้ห่วงใยย่าน เป็นผู้เมตตา ผู้กรุณาสงสาร ต่อบรรดาผู้ศรัทธา ต่อมาอายะที่2หรือว่าอายะที่12อันเนี้ยอายะที่128ส่วนอันเนี้ยอายะที่129นะ เขาได้บอกว่า หากพวกเขาผินหลังให้ ก็จงกล่าวเถิด ว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นที่เพียงพอแก่ฉันแล้ว ไม่มีพระเจ้าอื่นใด นอกจากพระองค์เท่านั้น แด่พระองค์เท่านั้น ที่ฉันขอมอบหมาย และพระองค์คือเจ้าของบัลลังก์ อันยิ่งใหญ่ in the biggest นะ โอเค ฉะนั้น <coughs> สองอายัดนี้นะ เราขอสรุปเลยว่าจะมีมนุษย์อยู่สองประเภท หลังจากที่ โอ้ลายมือสวยมาก ที่อัลลอฮ์ได้สั่งให้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นรอซูล มนุษย์ประเภทแรกเนี่ย ก็คือผู้ศรัทธา Orang yang beriman เนี่ย จะรู้สึกดีใจ ห่วงใย และรักนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่มนุษย์ประเภทที่สองคือชาวกาเฟรนี่แหละ หรือผู้ผินหลังต่ออัลลอฮ์ พวกเขาเนี่ยจะรู้สึกกลัว และไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของนบี ซึ่งผู้คนเหล่านี้ หรือผู้คนประเภทที่สองจะไม่ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์อย่างแน่นอน ซึ่งถ้าง่ายๆก็ตกนรกอะ ตกนรกแน่ๆ ผู้คนเหล่าที่สองเนี่ย ดังนั้นวะลีอัจบิลละห์เนาะ ขอให้พวกเราอยู่ในประเภทแรกเลย เนี่ย อยากให้พวกเราอยู่ในประเภทแรก ก็คือผู้ศรัทธา อินชาอัลลอฮ์นะ กะเชื่อว่าลูกศิษย์กะทุกคนมีความตั้งใจและเชื่อฟังนบีกันทุกคนนะ โอเค สรุปว่าวันนี้ซูเราะตุตเตาบะห์เนี่ย จะกล่าวถึงความรู้สึกของคนสองประเภทที่เมื่อได้รู้ได้ยินการมาเยือนของนบี หรือว่าอัลลอฮ์ได้ทรงตรัสและสั่งให้นบีน่ะกลายเป็นรอซูล ซึ่งพอเป็นรอซูลปุ๊บก็มีหน้าที่ในการเผยแพร่คำสอนศาสนาจากพระเจ้า จากอัลลอฮ์ส่งมา แล้วมนุษย์อ่ะมันมีสองประเภท ก็คือง่ายๆก็คือ1เชื่อฟังนบี ก็คือพวกเรานี่แหละเนาะ 2ก็คือผู้ที่ผินหลัง ก็คือผู้ชาวกาเฟรน่ะไม่เชื่อฟังนบี โอเค ดังนั้นต่อไปอันนี้เป็นการบ้านให้เราไปอ่าน การบ้านอันนี้จะมีผลต่อวันสอบ ก็จะถามว่าเรามีความเข้าใจในหน้านี้อะไรบ้าง เช่น อินติซารีอายัต ก็คือผลน่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับจากอายัตนี้ ก็คือความหมายหรือว่าบทสรุปของอายัตนี้ 2 อายัตนี้ ก็คือเขาแบ่งออกมาเป็น 5 ข้อ ก็จะถามว่าเราเข้าใจอะไรจากอายัตนี้บ้าง ก็นี่ก็คือเฉลยเนาะให้เราอ่าน แต่ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็แอดส่วนตัวมาก็ได้ หรือว่าถามลงแชทกลุ่มเลยว่ากะอันนี้เฉลยให้หน่อยอะไรอย่างนี้ ผมขี้เกียจอ่านแล้วครับ ผมอยากให้กะเฉลยให้หน่อยอะไรอย่างนี้ ได้นะ โอเค อันนี้ก็คือข้อสอบข้อแรกเลยนะ ข้อสอบ สอบผ่าน Google Meet นะคะ โอเค อันนี้ใบ้ให้แล้วว่านี่คือข้อสอบแล้วนะ ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเป๊ะ แต่ขอให้เราเข้าใจในเนื้อหาก็พอ โอเคนะคะ ขอให้วันนี้ก็ขอจบบทแรกเพียงเท่านี้ โอเค Sekalian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.